ไปอะไรกันครับ
หาอยู่หากิน
ไปหาอะไรกิน
อืมรอดูกันไหมเนาะ ไม่ได้กินบ้าง อืมน้ำเลยเคยเคยมานั่นตรงนี้ อืม ไม่น่าเลย
นี่ก็นั่นนะ แล้วสักแป๊บนึงของก้อนใดวะ
มาแล้วมาแล้ว
หนูว่าไม่ขายมาอีหาไม่กินนะ
ไม่กองมาดีกว่ากองก็มาดูกัน
แล้วมาดูมายำได้ได้กินยำนั่นนี่แสดงว่ามื้อนี้เดี๋ยวเมื่อวานนี้ก็มาดิ โอ้ยดีๆเนี่ย
ไปหาอะไรกินกัน
โอ้ยงั้นมองก็หาผู้เดียวมันนั่นข้างล่างวะ มีคนละมันเนี่ยเฮ้ย
โอ้ ที่เล่ไล่ฮะ
คิดกิลีวะ
เป็นตาวะละ
ดูสิ
มีผักบุ้งด้วย
ต้องดูลูกก็มีกระรู้ว่ามันมีหรือว่ามี โอ้แต่สงสัยบ่มีว่ามึง เมื่อนั้นก็ตักตัวนี้ได้เป็น ได้นั่นน่ะ
ตักกีรีให้ละโอ้ยรองเท้าก็บอใส่มาปะเนี่ย
อืม
อือหือ
ตาวะละ
โอ้ไม่ได้กินหรอกแต่มันเนี่ย ทำไรอ่ะ
ในตัวนึงแล้วก็
สิ่งที่ได้
โอ้ไม่ได้กินหรอก ตัวเดียวนึงอ่ะ ผู้ได้มาวะคือบ่บอกได้วะ บ่มีบ่มีโอ้มันกินหรอกเต็ม พอแล้ว ดู ดูอ่างของให้หลายกว่านี้ซ้ำ
อยู่ห่างไล่ก็ดีเลย
เอ๊ะ ดูอ่างนั้นของซ้อนได้กินดูได้ กะเด็กกุมเด็กกำมันจักจักว่ามีหรือบ่มี แต่ตะวันไปขุดหน่อไม้นางดินไป อืม น้องมีสมบัติเข้าไป
โอ้หมกฮวก
มาให้มันบ้วนเดี๋ยวมันก่อนมาเข้าไป โอ้มันจะบ้วนอยู่นี่อยู่ นะ แต่มันจับวิ่งมาได้นี่ตี มีตัวน้อยอยู่
ตัดกำลังให้เราไปสักไกลเลยเนาะ มันล่อลวงเรานี่หว่า
พูดผู้หางลงสิเลาะไปสุดของสิ
อืม
มึงรอไปนี่มีอยู่เห็นมันเต็มมาได้ปะนะน้องอันนี้รอไปหันบัสมี มันต้องไปหันเบยเนี่ยน้องมันอยู่แค่นี้นะ แต่พวกนี้มันมีเลยนะ
หรือยัง โอเคหรือยัง
อีกบัตรหนึ่ง
อืม ก็ต่างป่าเลยนะ พอได้เยอะ สี่ตัว
ปับมาแล้วตัดตัด โอเค